สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เพลงจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูเมืองที่เพลงอยู่กันนะคะ เรียกว่าเมือง Castlegar นะคะ ระหว่างที่เราเดินไปเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันมีน้ำแข็งแล้วก็หิมะที่อยู่ตามข้างทางนะคะ ขณะนี้เนี่ยเป็นเวลา 10โมงเช้าเนาะ อุณหภูมิก็ประมาณ-8 องศานะคะเพื่อนๆ หนาวมากนะคะ แล้วต่อไปข้างหน้าเนี่ยจะเป็นสวนสาธารณะนะคะ เพื่อนๆเห็นน้ำแข็งไหม หิมะจนสีดำๆขาวๆนะคะ คือมันไม่ละลายนะคะ แม้ว่ามันจะแบบไม่มีหิมะตกเนาะ เพราะว่าอากาศหนาวมาก อันนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะที่อยู่กลางใจกลางของ Downtown Castlegar นะคะ ก็จะมีสนามเด็กเล่นเนาะ ตอนช่วงซัมเมอร์เนี่ยเด็กๆเขาก็จะมาวิ่งเล่นแถวนี้กัน แล้วก็จะมีลานขายของเหมือนคล้ายๆเป็น street market นะคะ แต่ว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยเขาก็จะหยุดกันไปเนาะ เพราะว่ามันหนาวมาก ที่เพื่อนๆเห็นนะคะก็จะเป็นลาน playground นะคะ ก็จะมีคล้ายๆว่าเขาเรียกเหมือนจะเป็นท่อน้ำนะคะ ที่มันจะsplash ออกมาแล้วก็ทำให้เด็กๆเล่นกันได้เนาะในช่วงซัมเมอร์ ก็จะมีผู้ใหญ่ด้วยนะคะ เล่นกันเนาะค่ะ แล้วก็เพื่อนๆเห็นภูเขาข้างหลังนั้นไหมคะ ก็จะเป็นภูเขาใกล้บ้านแล้วเนาะ ตื่นเช้ามาก็จะเห็นภูเขาน้ำแข็งแบบนี้เลยนะคะ แล้วถ้ามาทางซ้ายมือเราเนี่ยก็จะมีห้องน้ำด้วยนะคะ ห้องน้ำเนี่ยก็จะเปิดเป็นเวลาเนาะ ไม่ได้เปิด 24 ชั่วโมง เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยแถวนี้มันจะมีพวก homeless นะคะมาเข้า แล้วก็บางทีก็จะมาสิงสถิตอาศัยอยู่ในห้องน้ำเลยนะคะ แต่เขาก็เพื่อความปลอดภัยเนาะเขาก็เลยล็อกห้องน้ำไว้เปิดเป็นเวลานะคะ อันนี้ก็จะเป็น playground มีชิงช้า มีรถไฟนะคะ มันไม่ได้ใหญ่เหมือนบ้านหรูหราเหมือนบ้านเราเลยเนาะ มันก็เป็นแบบเหมือนคล้ายๆเมืองบ้านนอกเลยนะคะ ที่เมืองที่เพลงอยู่เนี่ยห่างจากแวนคูเวอร์ประมาณ 7-8 ชั่วโมงเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องสมุดนะคะ คือห้องสมุดเนี่ยมันจริงๆแล้วห้องสมุดเนี่ยมันติดกับถนนเนาะ แต่ว่าเราอะพามาข้างหลังเนาะ มันช่วงหน้าหนาวเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบหดหู่นะคะ เพราะว่าท้องฟ้ามันก็ไม่เปิดเนาะ อะไรก็จะเป็นสีเทา สีหม่นหม่นหม่นหมองหมองอะนะคะ อันนี้ลูกอะไรไม่รู้เนาะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนรู้กันไหม อันนี้ก็จะเป็นห้องสมุดนะคะที่ Pleng บอกเนาะเขาก็จะปิดทุกวันอาทิตย์นะคะ ปกติแล้วเนี่ยห้องสมุดก็จะเปิดประมาณ 10โมงเช้าถึง ประมาณถ้าช่วงหน้า ร้อนก็จะปิดถึง2ทุ่มนะคะ อันนั้นก็จะเป็นคลินิกหมอฟันนะคะ หมอฟันที่นี่เนี่ยถ้าสมมติว่าเราไม่มี Family Doctor หรือว่าเราไม่เคยเป็น ลูกค้าเขามาก่อนนะคะ เขาก็จะไม่รับเรา เราไม่สามารถ walk in เข้าไป ฉันอยากขูดหินปูนนะ ฉันอยากนู่นนี่นั่นนะ เราไม่สามารถ walk in เข้าไปเลยนะคะ บางทีเขาอาจจะไม่รับเราด้วยก็ได้เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นห้องสมุดนะคะ ตอนนี้ก็จะปิดถึงแค่5-6 โมงเย็นเท่านั้นเนาะ เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ เพื่อนๆเห็นรถแดงขาวนั่นไหม อันนั้นก็จะเป็นคล้ายๆว่า ไปรษณีย์นะคะ ที่นี่เขาก็จะมีหนังสือพิมพ์ให้ฟรีเนาะก็จะมีบอกไว้ แล้วใครมีรถ EV ก็สามารถมาชาร์จที่นี่ได้ ก็จะเป็นที่จอดรถของ ห้องสมุดนะคะ อันนั้นก็จะเป็นร้านขายยา ร้านขายยาในที่นี่ก็จะปิดประมาณ 5-6 โมงเย็นเท่านั้นนะคะ เปิดตอน 10โมงเช้า ยาที่เนี่ยมันไม่ได้ซื้อขายสะดวกเหมือนบ้านเราเนาะ ก็จะต้องมีใบยาสั่งแพทย์ ถึงจะซื้อได้นะคะ อันนั้นก็จะเป็นไปรษณีย์อันนั้นก็จะเป็น Work BC สำหรับคนที่ ไม่มีงานทำเราก็จะมาหาเขาที่นี่ได้ ตรงนั้นก็จะเป็น Asian Shop เหมือนกันเนาะ ดูหิมะกองพะเนินเลย ขวามือของเรานี่ก็จะเป็นร้านอาหารไทยนะคะเพิ่งมาเปิด แล้วตรงข้ามก็จะเป็นซับเวย์เนาะ อันนี้ก็จะเป็นร้านขาย <coughs> เสื้อผ้านะคะ ที่เขาตัดเย็บเองเนาะ มีทั้งเด็กและของผู้ใหญ่นะคะ ทางม้าลายเรนโบว์ ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นสถานีตำรวจนะคะ สถานีตำรวจเนี่ยเราก็มาสแกนลายนิ้วมือมาแจ้งความอะไรได้ แต่ว่าเขาจะปิดเปิดเป็นเวลา บางทีอาจจะบางทีเนี่ยเราไม่สามารถเข้าไปได้เนาะ หรือว่าแจ้งอะไรได้นะคะ ถ้ามีเกิดเหตุฉุกเฉินก็ต้องโทร 911 อย่างเดียวเลยนะคะ อันนั้นก็จะเป็น City Hall นะคะ เพียงไม่แน่ใจว่า City Hall มันก็คือเหมือนคล้ายๆอำเภอบ้านเรานี่หรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจ ที่นี่เขาชอบงานศิลปะนะคะ พวกสิ่งก่อสร้าง มันก็เหมือนคล้ายๆเขาประกวดกันนะคะว่าแต่บริษัทเนี่ยมีสิ่งก่อสร้างอะไรที่จะนำเสนอก็สามารถแบบ <coughs> มา ช่วงที่เพลงมาถ่ายก็จะเป็นช่วงคริสต์มาสนะคะ เขาก็จะจัดตกแต่งเหมือนเป็นคริสต์มาสไทม์นะคะ อันนี้คือแบบน่าสนใจมากนะคะ เป็นบ้าน มีหลายบ้าน เพื่อนเพื่อนคิดว่าเขาทำแบบนี้ทำไมคะ ช่วยคอมเมนต์ข้างล่างหน่อยนะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับบ้าน ไม่มีบ้านอยู่หรือว่าบ้านไม่พอ ประมาณนี้เนาะ เราก็จะเดินไปซูเปอร์มาร์เก็ตที่ใกล้บ้านเราที่สุดนะคะ ก็จะเดินจริงๆแล้วเนี่ยเดินประมาณ 10 นาทีถึง 15 นาทีได้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบ nursing home เนาะ เพื่อนๆเห็นตึกบ้านทางซ้ายไหม มันจะเป็น nursing home ที่เขาจะต้องจ่ายเองนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนมีเงินเนาะ ไม่ใช่ถูกนะคะเพื่อนๆ เดือนละประมาณ 6,000 ดอลลาร์เลยนะคะ แต่รัฐบาลเนี่ยเขาก็จะช่วยบางส่วนเนาะ คือเขาไม่ได้ช่วย 100%นะคะ รัฐบาลเขาก็ช่วยบางส่วนก็ขึ้นอยู่กับโรคของบุคคลนั้นๆว่ามีโรคอะไรบ้าง อย่างเช่นเป็นอัลไซเมอร์ หรือเป็นโรคเบาหวาน หรือเป็นโรคอะไร ราคาก็จะขึ้นอยู่กับตามบุคคลเลยนะคะ ลูกเชอร์รี่ ไม่รู้ว่าลูกจริงหรือลูกปลอมเนาะ ก็คือคล้ายๆศาลนะคะ เหมือนเป็นคอร์ตเนาะ คือแบบอยู่ในหลืบมาก ไม่มีใครรู้แล้วก็ไม่มีใครเห็น อันนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทำบัตรประชาชน ทำใบขับขี่ สอบใบขับขี่แล้วจะเป็นตรงนี้หัวมุม อันนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆร้านขายอุปกรณ์การก่อสร้างทาสีอะไรต่างๆเนาะ แต่ที่นี่ส่วนใหญ่เขาจะปิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้มันเป็นวันอาทิตย์เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆไปรษณีย์นะคะ ก็จะมีส่งไปต่างประเทศด้วย ส่งภายในประเทศก็จะแยกกล่องกันนะคะ ถึงแล้วซูเปอร์มาร์เก็ตที่เราจะไปกันเนาะ เราไปดูกันเลยว่าข้างในเราจะมีอะไรบ้าง ก็จะมีอาหารสำเร็จนะคะ แพงนะคะเนี่ย 14 ดอลลาร์ 16 17 ดอลลาร์ ดอลลาร์ก็ตอนนี้ก็จะประมาณ 23 กว่าๆเนาะ 23 บาทกว่าๆนะคะ ต่อ 1 ดอล Canada ดอลลาร์นะคะ แพงอยู่นะ ถ้าใครทำกับข้าวได้เองนี่ก็คือจะโชคดีมาก ไก่ย่างก็ 1 ตัว 13 ดอลลาร์ เค็มนะคะ เคยสั่งมาลองกินแล้วมันเค็มมาก มีชีสเค้กเอยอะไรเอยนะคะ เนื้อหมูก็จะเป็นที่นี่เป็นคล้ายๆเหมือนตลาดสดอะนะ ก็จะมีพวกเนื้อหมูสด แต่ถ้าไปร้านซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างอื่นเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบแช่แข็งนะคะ ผลไม้สตรอเบอรี่ก็ 9 ดอลลาร์ก็ อันนี้ก็ 1 ดอลลาร์นะคะ ที่กระเทียม 3 หัวน่ะ นมน่าสนใจมากแต่แบบแพงเวอร์ อันนี้จะเป็นชีสวีแกนนะคะ ทำมาจากถั่วเหลือง ไข่ก็มีผลไม้ก็ ผลไม้นี่จำกัดนะคะ ไม่ได้หลากหลายเหมือนบ้านเราเลย ส่วนใหญ่มีแอปเปิลกินได้ตลอดปีเนาะ แล้วก็อะไรอีกนะ กีวีอะไรแบบนี้ค่ะ สับปะรดนี่เขาก็บางทีก็มีบางทีก็ไม่มีนะคะ เหมือนเขาจะ import มานะคะ อาหารกระป๋องซอสต่างๆ ที่นี่ไม่รู้เป็นไรเขาชอบกินอาหารกระป๋องกันมากเลยนะคะ ใครไม่คุ้นชินนี่ก็ต้องหัดฝึกทำอาหารเองเลย เฟรนช์ฟราย 6 ดอลลาร์ 7 ดอลลาร์ต่อหนึ่ง bag นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารแช่แข็งทั้งหมดเลย บางทีเนี่ยช่วงฤดูหนาวเนี่ย ถ้าเป็นผักสดเนี่ย คือมันจะแพงมากนะคะ เขาก็นิยมกินผักแช่แข็งกันนะคะ แต่ Pleng ไม่ชอบนะคะ มีแค่ไหนก็กินแค่นั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น product จากไทยนะคะ มีเครื่องทำแกงเขียวหวาน แกงเผ็ด ซอสศรีราชาเอย มีซอสกิมจินี่ก็จะเป็น product จากเกาหลีด้วย จะให้ดูว่าเมื่อกี้นะคะ คือตอนนี้เขาไม่มีเก็บภาษีในการไปช้อปปิ้ง grocery นะคะ ก็ภาษีก็จะเป็นศูนย์ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆ 5% หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ อันนี้เธอเดินทางกลับบ้าน ดูบ้านนี้สิ เหมือนบ้านร้างเลย ต้นไม้ก็เหมือนแบบต้นไม้กินคนแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ น่ากลัวมาก ดูแมว อันนี้ก็จะเดินทางกลับบ้านนะคะ แล้วก็มันก็จะมีสวนสาธารณะ เดี๋ยวครั้งหน้าพาไปดูสวนสาธารณะนะคะ ดูช่วงนี้เป็นช่วงคริสต์มาสนะคะ ก็เขาก็จะตกแต่งบ้านเขาอะนะคะ แต่ละบ้านก็จะตกแต่งต่างกัน บางบ้านก็ไม่ตกแต่ง บางบ้านก็ตกแต่งแล้วแต่ แต่เขาก็จะมีประกวดด้วยนะคะว่าใครตกแต่งสวยที่สุดในหมู่บ้านนี้ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ ขอกดไลค์และกด Subscribe ให้ Pleng ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ Pleng ในคลิปต่อไปนะคะ